สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาบรรยายความรู้สึกเกี่ยวกับหนังที่มีชื่อว่า Your Name นะผมหรือเรียกชื่อภาษาไทยว่าหลับตาฝันถึงชื่อเธอนะครับผมบางคนบอกว่าหนังนี้มันดีขนาดนั้นเลยเลยถึงต้องมาบอกความรู้สึกให้รู้กันอย่างนี้ผมรับประกันได้เลยครับว่าสุดยอดครับผมมันแบบสุดยอดสุดยอดสุดยอดของโคตรสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยนะครับผมไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าท่านมากาโตะชิงไกนะครับผมจะสามารถทำหนังออกมาดีได้ขนาดนี้นะผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดสุดยอดของโคตรสุดยอดสุดยอดมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะนะครับผมบรรยากาศนะครับผมรอบๆของหนังนะครับผมตัวละครที่ลื่นไหลนะครับผมการพูดที่ไม่น่าเบื่อนะครับผมและเอฟเฟกต์เพลงประกอบต่างๆครับผมมันอลังการงานสร้างมากเลยนะผมโดยเฉพาะฉากอุกกาบาตอะไรอย่างนี้นะผมโอ้เสียงแบบสุดยอดมากเลยนะถ้าคุณไปดูในโรงนะผมแนะนำให้ไปดูในโรงดีกว่านะผมรับประกันได้เลยว่ามันสุดยอดของสุดยอดครับผมโคตรสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยโอ้ยสุดยอดไปไหนนะครับผมแม่นะครับผมใครที่ไม่ได้ดูในโรงนะพลาดแล้วนะครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมแม่นะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้นะอย่าลืมไปอุดหนุนของแท้กันนะครับผมบอกได้เลยครับว่าเสีย100-200 บาทนี่ถือว่าคุ้มมากเลยครับสำหรับการดูครั้งนี้นะครับผม ถือว่าเป็นหนังประทับใจที่สุดในปีนี้เลยนะผมยกให้เลยนะผมหนัง Your Name นะผมให้คะแนนไปเลยนะครับผมเต็ม10เต็ม10นี่สมควรได้แล้วสำหรับปีนี้นะครับผมให้ไปเลยครับหนังที่ประทับใจที่สุดในปีนี้นะครับผมที่จริงอยากจะให้เกิน10ด้วยซ้ำปะโถเฮ้ยเอาไปเลยเต็ม10นะครับผมโอ้โหสุดยอดบางคนบอกว่าดูการ์ตูนญี่ปุ่นในโรงมันจะคุ้มไหมวะผมรับประกันได้เลยครับว่า90นาทีนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่นิดเดียวนะครับผมอย่าลืมล่ะไปอุดหนุนกันด้วยนะครับส่วนทางด้านเนื้อเรื่องนะผมจะไม่สปอยอะไรมากนะผมเดี๋ยวคนดูจะด่าพ่อผมเอานะครับผมแต่บอกได้เลยครับว่ายิ่งดูยิ่งมันครับยิ่งฟินยิ่งเฟี้ยวนะผมออกโรงมานี่ถึงก็ติดปีกเลยนะครับผมแหม่สุดยอดยิ่งยิ่งกว่าโคตรยิ่ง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 ใหญ่ในปีนี้เว้ยว้าย เอาไปเลยนะครับผมปีนี้ Your Name นะครับผมอย่าลืมนะครับชวนเพื่อนชวนแฟนชวนอะไรไปดูเถอะครับสุดยอดครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมเจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งต่อไปนะครับผมสยุนนะละครับผม รักทุกคนมากผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
あなたは誰？
お前は誰だ？
君の名は。
君の名は。